วันนี้ก็จะพาไปบ่อบ้านป่าบงนะครับ เป็นบ่อเหมา หนึ่งร้อย บาท ตกเต็มที่ คุ้มไม่คุ้มนะครับ ก็ต้องลองดูนะฮะว่าจะคุ้มหรือไม่ หนึ่งร้อย บาทนี้เซียนเซครับ เซกุริตาน
โอ้ดูต้องแขนนี่ โอ้ผมเอาผมเอาเออไอ้นี่นี่ตอนปวดมาก็นี่
บ่อก็เริ่มประมาณเจ็ดโมงเช้า
ฟังไว้
เหล่าบรรดาเซียนๆก็มารอที่หน้าบ่อนะฮะ บรรยากาศของบ่อก็ร่มรื่น มีต้นไม้บังแดด บ่อใหญ่ครับ ประมาณ สามถึงสี่ ไร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ปลาก็มีปลานิล ปลาคังนะฮะ ปลาตะเพียน ปลาก็กินครับ กินดีในตอนเช้านะฮะ อาหารที่จะมาจอมนี้ก็ง่ายๆครับ ก็คืออาหารให้เกรดผสมอาหารปลาดุก แล้วก็จับจีบจอมสปิวธรรมดานะครับ วันนี้จอมสปิว ปลามันก็กินอยู่นะครับ แต่ปลามันไซส์เล็ก ที่บ่อก็เขาก็มีการทำอาหารนะครับ ขายจานละประมาณ สามสิบห้า บาท ไม่แพงนะฮะ แต่รสชาติก็อร่อยดีนะครับ นี่ก็เป็นผัดกะเพราสุดยอดนะครับ กลิ่นหอมนะฮะ เน้นๆ เต็มอิ่มเต็มคำ ไม่ต้องห่อเข้ามาก็ได้นะครับ มาอุดหนุนในบ่อลองมาชิมดูนะฮะว่ารสชาติจะอร่อยไหมก็รสชาติอร่อยดีครับ หากินยากครับ ผัดกะเพราแบบลูกทุ่งลูกทุ่งอย่างนี้ กับบรรยากาศ ริมหนองน้ำนะครับ ได้บรรยากาศกินอะไรก็อร่อยนะฮะโอ้ปลากินเบ็ดแล้วครับ นี้ตะเพียนไซส์เล็กครับ มีมากนะฮะ ตะเพียนปลานิลมีเยอะ แต่ต้องใช้ความสามารถหน่อย เบ็ดก็ใช้สองขอนะครับ นี่ปลาที่ผมได้นะครับ รวมๆแล้วประมาณ สองกิโล